สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมบาสโสภัทรครับ
ผมอาทิตย์หลงช้างครับผม
เรามีเห็นภาพไปแล้วซีรีส์เรื่องใหม่ยังไง
เห็นภาพออกมาถึงภาพที่ปล่อยออกมา
ปล่อย
อ่าครับ
ยังไงซิรับบทอะไรยังไงบ้าง
ผมรับบทเป็นสายเย่ครับนี่ชื่อมันจะเรียกยากนิดนึง
ยากมาก
เป็นภาษาจีนครับภาษาจีน
ส่วนผมรับบทเป็นรวินนะครับหรือว่าสหายแสงนะครับ
อ๋อเรื่องราวยังไงคะเพราะว่าเห็นภาพที่ออกมามันมีใส่ชุดใส่อะไร
เอาเรื่องย่อแล้วกันเรื่องย่อเป็นแบบ
เอาตอนจบไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ตอนจบผมตาย
อาจจะยัง
ผม
เฮ้ย spoil นะครับเนี่ยไม่ได้นะครับ
เอาเรื่องย่อก็เป็นเกี่ยวกับพรรคคอมมิวนิสต์ครับเป็นเรื่องราวเกิดในป่าที่คนสองคนไปเจอกันในป่าแล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นประมาณนี้
ใช่ครับ
อันนี้เจอกันครั้งแรก
ครั้งแรกหมายถึงเล่นด้วยกันครั้งแรกใช่ใช่ครับ
อ่าครั้งแรกเลย ใช่ครับ
เจอกันครั้งแรกอ๋อแสดงว่าเคยเจอกันมาก่อน
ก็เจอกันตอน cast ไปเจอน้องตอน cast
ใช่ตอน cast ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมกับพี่บาพี่ใช่ไหมพี่ไหม
อ๋อ
พี่ครับ
ใช่ครับก็ ดีครับพี่บาสก็ดูแลผมดีครับก็มีเรื่องอะไรก็ปรึกษาได้ตลอด
เขาใจรักหรือเปล่าดูแลดีอะไร
ใช่ อ๋อ
แบบ
take care friendly คอยแบบผมมีปัญหาเรื่อง acting ก็คอยปรึกษาพี่บาส
ไม่ต้องบอกว่าน้องเรื่องแรกของน้องเลย
เรื่องแรกเลยครับแกะกล่อง <laughs> ใช่ครับ
เรื่องแรกเลย เรื่องแรกที่ดูรับบทแบบน่าจะยากนะเพราะว่าเห็นภาพที่ออกมานี่รอดู pilot อยู่
อืม ครับ
เป็นยังไงบ้างไหนเล่าความยากความอะไรของบทนี้หน่อย
อ่าครับ ก็ความยากก็คือต้องเป็นนักศึกษาที่มีอุดมการณ์ด้วยนะครับไม่ใช่นักศึกษาปกตินักศึกษาที่มีอุดมการณ์เข้าป่าแล้วก็ไปเจอความรัก ครั้งใหม่นะครับก็ถ้าเป็นยังไงก็อยากรู้ก็ต้องติดตามซีรีส์
อันนี้คือจบเรื่องแล้วที่เล่ามาคือจบเรื่องเรียบร้อยแล้ว
อ่า ใช่จบเรื่องแล้ว
รายละเอียดทั้งหมดอยู่ในนั้น
ใช่ครับ
อันนี้ของเราก็น่าจะเป็นบทบาทที่แบบแปลกใหม่เลยนะ
ครับ
แปลกใหม่จริงๆทุกบทแปลกใหม่สำหรับผมหมดแต่ว่าบทเนี้ยเป็นบทหลักตัวหลักครั้งแรกเหมือนกันหลังจากที่เล่นมาอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นแล้วก็กดดันเพราะว่าเห็นแฟนคลับแชร์กันไปแล้วก็บอกว่า พี่บาสเล่นหนูดูก็เลยรู้
เขารอ
ก็เลยรู้สึกแบบโหอย่าคาดหวังเยอะกดดันครับกดดัน
เราพา new partner ไปแบบ แนะนำแฟนๆเราหรือยัง
นี่เดี๋ยวจะออกไปเจอแฟนคลับแล้วเอาน้อง
ครั้งแรกครั้งแรก <laughs> ใช่ครับ
แรกด้วยตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ผมก็ตอนแรกตื่นเต้นมากครับขาสั่นอย่างนี้เลยครับ <laughs> แต่ว่าตอน <laughs> ใช่แต่ตอนนี้ก็ชิวๆแล้วครับก็
นั่งท่องบทอยู่ข้างหลังนั่งท่องอยู่นั่นนะ
relax ครับสบายๆ ครับ
แต่ซีรีส์เรื่องนี้นี่คือเห็นว่าแบบใกล้จะปล่อย pilot แล้ว
ใช่ครับจริงๆเราถ่ายไปหลายคิวแล้วก็ ในนั้นน่ะก็จะมีเอาไปตัดเป็น pilot ด้วย รอติดตามเลยเพราะว่าผมก็รอดูอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
มันเป็นแบบว่ามันจะออกมาเป็นแนวแนวไหนบ้าง
อืม
ก็ต้องรอติดตามคือจริงๆผมบอกไม่ได้จริงๆเพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเขาจะตัดมาเป็นแนวไหนแต่คิดว่าสวยแน่นอนเพราะว่า location ที่เราไปถ่ายอ่ะแต่ละโลภาพสวยมาก
ในป่า
เพราะว่าในป่าในน้ำตกอะไรเงี้ยสวยมากสวยมากจริงๆครับ
ลำธาร ใช่
คือออกมามันจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าหวานหวานมันไม่ได้อาจจะ
ไม่แน่
ไม่นะ
ไม่แน่ไม่แน่ต้องรอดูต้องรอดู
ต้องรอดูรอดูครับ
ภาพแล้วอยากไปเข้าแคมป์ด้วยเลย
เข้าแคมป์ด้วยเลยไปไหมครับยุงเยอะ
<laughs> เดี๋ยว ครับ
อันนี้คือถ่าย ที่ในป่าอย่างเดียวเลยโยป่า ล้วนๆ
ก็มีป่าแล้วก็มีในเมืองบางซีนดีกว่าใช่บางซีน
ไม่รู้ผมอยู่ในป่า
ครับผม
ตอนนี้คือเราสองคนอยู่ในป่าคือเราอยู่ในป่าตลอด
ผมอยู่ในป่าคือตัวละครผมมันอยู่ในป่า
อ๋อคือ <laughs> ใช่ครับ ใช่
ใช่มันอยู่ในป่าแต่เขาเพิ่งเข้ามาก็จะมีในเมืองบ้าง
ครับตัวผมอยู่ในเมืองบ้างค่อยเข้าป่า
ใช่
ส่วนพี่บาสคือ
มีพาเขาเข้าเมืองบ้างไหม
อ่าต้องรอดูลองรอดูต้องรอดู
อ่ะความท้าทายของเรื่องนี้หน่อยดีกว่าอย่างอันนี้เรื่องแรกแน่
<laughs> ได้ครับ อืมครับก็ ตอนแรกก็โหเล่นยากมากครับต้องแบบว่าต้องซ้อมต้องแบบ acting เยอะแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องตั้งใจทำเพื่อผลงานที่ดีนะครับก็
เพราะว่าความยากเพราะว่าพี่ประกบพี่บาส
ตั้งใจฝึก อ๋อใช่โหตอนแรกเก่งด้วยพี่ดาราดังครับดาราดัง
พูดจานไม่น่าครบเลย
<laughs>
ฉีดยาตลอด เรื่องของบาสอะหลังจากที่แบบว่าแต่ละเรื่องมาแล้วเรื่องนี้มันยากมันง่ายยังไง
ก็อย่างที่บอกคือความท้าทายมันอยู่ตรงที่ว่าความคาดหวังอ่ะพอคนดูคาดหวังผมก็กดดันเพราะว่าคือเราทำเต็มที่ทุกเรื่องอยู่แล้วล่ะแล้วเราก็อยากให้มันออกมาดีทุกเรื่องเนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกใจทุกคนหรือเปล่า
อืม
แสดงว่าเรื่องบทเรื่องอะไรนี่คือสบายมาก
ก็เต็มที่ครับผมไม่กล้าบอกว่าสบายมากแต่ผมเต็มที่ทุกงานอยู่แล้วครับก็
<laughs> ครับผม อืม
รอติดตามกันละกันเพราะว่าผมกดดันมาก
<laughs> ครับ
ดูเราแบบย้ำเรื่องนี้
ใช่พยายาม
เพราะว่าแฟนๆฝากตรงนี้ไว้เลยว่าแบบมาแล้ว
มันเป็นเรื่องแรกนะเป็นเรื่องแรกที่เราได้รับบทหลักจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำให้มันออกมาดี
ให้หลอดได้ดูเมื่อไหร่คะ
น่าจะเร็วนี้
ครับ
ผมยังไม่รู้ว่าสเกจ
อืม
เป๊ะๆเมื่อไหร่แต่เร็วๆนี้ครับ
อืม เร็วๆนี้ครับ
วันนี้จะพาน้องไปแนะนำยังไงกับแฟนๆ
เล่นคนนี้
<laughs>
เล่นคนนี้
ครับผม
ก็เดี๋ยวพาไปเจอพาน้องไปเจอโลกภายนอกว่าเป็นยังไงเป็นยังไงน้องไม่เคยเจอ
<laughs> ได้ครับ ได้ครับผม ใช่
เราลองฝากตัวเรากับแฟนๆที่แบบ
ประสบการณ์ใหม่ อ๋อฝากตัวเหรอครับ อ๋อก็
เดี๋ยวไปฝากเขา
อ๋ออ๋อได้ได้ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ
ฝากฝังตัวเองกับแฟนๆ
อ๋อฝากกล้องฝากกล้อง
อ๋อได้ครับ อ๋อ ได้ครับก็ฝากตัวผมด้วยนะครับผมชื่ออาทิตย์หลงชางครับเป็นลูกครึ่งไทยไต้หวันครับก็ ฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับผมทุกคน <laughs> ได้ครับ
ฝากให้คนรอติดตามเรื่องนี้ดีกว่า
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องWhen Light Fades แสงดาวแสงศรัทธาด้วยครับก็อย่างที่บอกพวกเราตั้งใจมากตั้งใจจริงๆแล้วก็รอติดตามว่าจะ
ครับ
on ทางแพลตฟอร์มหรือว่าทางช่องทางไหนอะไรเงี้ยครับในเพจได้เลย
ครับผม
When Light Fades ใน X ใน Instagram มี
Facebook
ทุกช่องทางเลยลองติดตามดูครับ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ